ตอนที่ 1586 หยดเลือดที่สาดกระเซ็นในอากาศ พร้อมกับเสียงตุบจากร่างที่ตกกระทบพื้นของหลีเพ่ง พร้อมกับลมหายใจของอีกฝ่ายที่ถูกลบหายไปอย่างสิ้นเชิง ทันใดนั้น ชายหนุ่มในชุดสีฟ้า เฉินหยินเฮอและชายหนุ่มอีก6คนก็ถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไปพร้อมๆกัน ณนี่เป็นไปได้ยังไง หนึ่งในนั้นถึงกับตกตะลึง เพราะหลี่เพ่งที่ทำการโจมตีหลินเทียนก่อนหน้านี้ อีกฝ่ายก็ไม่ได้อ่อนแอแม้แต่น้อย และเกือบจะบรรลุขั้นกลางของเขตแดนนิรันดร์แท้จริงแล้ว แต่ตอนนี้ร่างของอีกฝ่ายกลับนอนแน่นิ่ง หลังจากที่ถูกการตวัดนิ้วของหลินเทียนเพียงครั้งเดียว นี่เจ้านั่นเพียงอยู่ขั้นต้นของเขตแดนนิรันดร์แท้จริง แต่กลับสามารถจัดการกับหลี่เพ่งที่กำลังจะตัดผ่านไปยังขั้นกลางได้ยังไง นี่มันอะไรกัน อีกคนที่อยู่ด้านข้างก็ถึงกับตกตะลึงกับเหตุการณ์นี้เช่นเดียวกัน นั่นจึงทำให้สีหน้าของเฉินหยินเฮอถึงกับตกต่ำลงเล็กน้อย เขาเพิ่งจะบอกว่าคลื่นดาบของหลี่เพ่งนั้นพอจะจัดการกับหลินเทียนได้ แต่ตอนนี้กลับเป็นหลินเทียนที่สามารถจัดการกับหลี่เพ่งได้ด้วยการตวัดนิ้วเพียงครั้งเดียว พวกเจ้าจงไปให้พ้นหูพ้นตาข้าซะ ไม่เช่นนั้นพวกเจ้าทั้งหมดทุกคนจะเป็นเหมือนกับเขาที่ถูกฝังอยู่ในสถานที่แห่งนี้ตลอดไป ก่อนที่หลินเทียนจะกล่าวจบ เขาก็ได้กวาดตามองไปยังศพของหลี่เพ่ง พร้อมกับพูดกับชายหนุ่มที่เหลืออย่างเฉยเมย เขาสามารถสังหารหลี่เพ่งได้ ดังนั้นไม่ต้องอธิบาย เขาถึงสามารถฆ่าล้างตระกูลผู้อาวุโสตู้ได้ เพราะเห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายก็เหมือนกับ5คนก่อนหน้านี้ที่คิดจะสังหารเขา ซึ่งเขาก็ได้ทำการสังหารหนึ่งในนั้นออกไป เพื่อเป็นการเตือนคนเหล่านี้ และอันที่จริงแล้ว เขาก็ไม่ได้มีหน้าที่อะไร ที่จะต้องมาอธิบายเรื่องราวให้กับคนเหล่านี้ฟัง เมื่อทั้งเจ็ดได้ยินคำพูดของหลินเทียน ความตกใจก่อนหน้านี้ของพวกเขาก็ได้มลายหายไป พร้อมกับท่าทีที่เย็นชาและโกรธจัดเป็นอย่างมาก เป็นเพียงแค่ขั้นต้นของเขตแดนนิรันดร์แท้จริง แต่กลับสังหารหลานชายและเหล่าพี่น้องของผู้อาวุโสตู้ ตอนนี้เจ้ายังสังหารศิษย์ร่วมนิกายของพวกเราอีก ช่างกำแหงจริงๆ ชายชุดเหลือง1ใน7คนได้กล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชา เขาอยู่ขั้นกลางของเขตแดนนิรันดร์แท้จริง ก่อนจะก้าวออกมาในเวลานี้ แล้วปลดปล่อยแรงกดดันออกไปทางหลินเทียน ร่างกายของเขาได้ปลดปล่อยพลังที่ผสมผสานไปด้วยจิตสังหาร และในชั่วพริบตา เขาก็มาปรากฏขึ้นตรงหน้าของหลินเทียน พร้อมกับคว้าตบฝ่ามือขนาดใหญ่เข้าใส่ นี่ไม่ใช่การโจมตีทางกายภาพธรรมดา แต่เป็นความสามารถพิเศษ ซึ่งพลังฝ่ามือนี้เป็นการตบของนิรันดร์แท้จริง ซึ่งมันได้เข้าปกคลุมพื้นที่โดยรอบเอาไว้ พร้อมกับบล็อกเส้นทางทั้งหมดของเขา ก่อนที่คลื่นพลังอะไรที่เปรียบจะกดทับลงมาราวกับมันสามารถบดขยี้ได้ทุกสรรพสิ่ง อีกฝ่ายได้หันมาออกไปทางหลินเทียน ขณะที่เขากำลังกดทับฝ่ามือสลายวิญญาณออกไป เจ้าอยู่ภายใต้ฝ่ามือ หลินเทียนได้ขัดจังหวะคำพูดอีกฝ่าย โดยการตบฝ่ามือสวนออกไป ซึ่งการตบของเขาในครั้งนี้ เป็นเพียงแค่พลังกายภาพล้วนๆแต่มันกลับทรงพลัง และน่ากลัวยิ่งกว่าฝ่ามือสลายวิญญาณของอีกฝ่ายนับสิบเท่า และในชั่วพริบตานั้น มันก็สามารถทำให้ฝ่ามือของอีกฝ่ายถึงกับแหลกเป็นเสี่ยงๆนั่นจึงทำให้ชายหนุ่มในชุดสีเหลือง ได้แต่ส่งเสียงกรีดร้องออกมาอย่างน่าสังเวชก่อนที่ร่างของเขาจะแหลกเป็นเสี่ยงๆนั่นจึงทำให้ชายหนุ่มในชุดสีเหลือง ได้แต่ส่งเสียงร้องออกมาอย่างน่าสังเวชหลังจากถูกการตบของหลินเทียนสวนกลับไป และก็มีเพียงวิญญาณของเขาเท่านั้น ที่สามารถพุ่งหนีออกไปได้ พร้อมกับแสดงสีหน้าที่หวาดกลัวออกมา ซึ่งการแสดงออกของหลินเทียนก็ไม่แยแสต่ออีกฝ่ายแม้แต่น้อย ก่อนที่เขาจะสะบัดนิ้วออกไปอีกครั้ง พร้อมกับเคสวิชาเบญจอัศนีสถานฟ้า ที่กลายเป็นคลื่นดาบสายฟ้าสีเงิน ตัดผ่านออกไปทางอีกฝ่ายในทันที นั่นจึงทำให้ชายหนุ่มในชุดสีเหลืองตัวสั่นสะท้าน เพราะเขาสามารถสัมผัสได้ถึงความน่าสะพรึงของคลื่นกระบี่สายฟ้านี้ดี พร้อมกับรีบเผ่นหนีออกไปด้วยความหวาดกลัว แต่ถึงกระนั้นคลื่นกระบี่สีเงินนี้ มันก็ประสานไปด้วยเขตวิชาเบญจอัศนีสถานฟ้า ซึ่งมีความรวดเร็วอย่างมาก และเพียงครู่เดียวเท่านั้น มันก็เข้าประชิดตัวของอีกฝ่าย ก่อนที่จะทะลวงผ่านร่างวิญญาณของอีกฝ่ายไป พร้อมกับเสียงกรีดร้องอันสิ้นหวังที่ถูกส่งออกมาอีกครั้ง ก่อนที่วิญญาณของเขาจะแหลกสลายหายไป มันเป็นไปได้ยังไงกัน รุ่นเยาว์อีก6คนที่เหลือ ยกเว้นชายหนุ่มในชุดสีฟ้าที่อยู่ขั้นปลายของนิรันดร์แท้จริง ซึ่งทั้งหมดก็ถึงกับอดสั่นสะท้านไม่ได้ พร้อมกับสีหน้าที่เปลี่ยนไป เพราะชายหนุ่มในชุดสีเหลืองนั้น อีกฝ่ายที่เป็นนิรันดร์แท้จริงขั้นกลางกลับถูกหลินเทียนสังหารลงได้อย่างง่ายดาย หลินเทียนได้กวาดตามองออกไปยัง6คนที่เหลือ ก่อนที่เขาจะกล่าวขึ้น ตอนนี้ข้ายังใจเย็นอยู่ นี่เป็นโอกาสครั้งสุดท้าย ไม่เช่นนั้น พวกเจ้าทุกคนจะต้องตายที่นี่ การสังหารหลี่เพ่งและชายหนุ่มในชุดสีเหลืองก่อนหน้านี้ พวกเขาล้วนแต่อยู่เขตแดนนิรันดร์แท้จริงขั้นกลางและขั้นต้น แต่พวกเขากลับไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะหลินเทียนนั้นเป็นกายราชันที่แข็งแกร่งที่สุด แถมตลอดเส้นทางบ่มเพาะ เขายังก้าวผ่านทันสวรรค์มาแล้วตั้งหลายครั้ง แถมยังทำการหล่อหลอมร่างกายและวิญญาณโดยสมบัติสวรรค์มากมาย และภายใต้กึ่งนิรันดร์ทองคำก็ไม่มีใครสามารถทำอะไรเขาได้ และในหมู่รุ่นเยาว์ทั้ง8คนนี้ เฉินหยินเฮ่ออยู่ขั้นปลายของนิรันดร์แท้จริง ส่วนอีก5คนอยู่ที่ขั้นกลาง และอีก2คนอยู่ที่ขั้นต้น ซึ่งในตอนนี้หลังจากที่เห็นพลังต่อสู้ของหลินเทียน ก็ทำให้พวกเขาได้แต่แข็งค้าง ซึ่งมันเกินกว่าที่พวกเขาจินตนาการไว้ และในเวลานี้เอง เสียงฮัมเย็นๆก็ดังขึ้น พร้อมกับเฉินหยินเฮ่อที่ก้าวเดินออกไป ด้วยสายตาที่เย็นชาและเย่อหยิ่ง ศิษย์พี่เฉิน นี่ศิษย์พี่เฉินจะลงมืออย่างนั้นหรือ เหล่าชายหนุ่มที่เหลือทั้ง5คนในตอนนี้ มีท่าทีไม่สู้ดีนัก แต่หลังจากที่เห็นการกระทำของเฉินหยินเฮ่อ ก็ทำให้ท่าทีของพวกเขาในตอนนี้เปลี่ยนเป็นเย็นชาในทันที เฉินหยินเฮ่อมีพลังมากที่สุดในหมู่ของพวกเขา และกำลังจะบรรลุถึงระดับกึ่งนิรันดร์ทองคำซึ่งตอนนี้หลังจากที่พวกเขาเห็นเฉินหยินเฮ่อกำลังจะโจมตีหลินเทียน ทั้ง5คนที่เหลือต่างก็คาดเดาว่าหลินเทียนจะต้องรู้สึกเสียใจกับการกระทำของตนก่อนหน้านี้ และจะต้องถูกอีกฝ่ายกำลาบอย่างแน่นอน และหลินเทียนในตอนนี้ก็ได้มองออกไปทางเฉินหยินเฮ่อ ระดับการบ่มเพาะของอีกฝ่ายก็ไม่ได้อ่อนแอแม้แต่น้อย แต่สำหรับเขาแล้วมันก็ไม่นับเป็นอะไร ดูเหมือนว่าเจ้าไม่อยากจะมีชีวิตอยู่เหมือนกับสองคนก่อนหน้านี้แล้วสินะ เขาได้กล่าวออกมาอย่างราบเรียบ และเมื่อได้ยินคำพูดดังกล่าว เหล่ารุ่นเยาว์ทั้งห้าของนิกายขุมทรัพย์สวรรค์ก็ได้แต่ส่งเสียงหัวเราะออกมาทีละคน การที่เจ้าสังหารสองคนก่อนหน้านี้ได้ ข้าก็ต้องยอมรับเลยว่าเจ้ามีความสามารถ แต่ยังไงซะ เจ้ามันก็แค่ขั้นต้นของเขตแดนนิรันดร์แท้จริง แต่เจ้ากลับคิดจะท้าทายศิษย์พี่เฉินที่กำลังจะทะลวงเข้าสู่ระดับกึ่งนิรันดร์ทองคำแต่เจ้ากลับกล้าพูดเช่นนั้นกับศิษย์พี่เฉินอย่างนั้นหรือ ช่างกล้ายิ่งนัก ทั้งห้าคนได้แต่กล่าวเย้ยหยันออกมา ซึ่งเฉินหยินเฮ่อในตอนนี้ก็ได้มองออกไปทางหลินเทียนอย่างเฉยเมย ก่อนจะก้าวเข้าหาเขาทีละก้าวทีละก้าวและในขณะเดียวกันก็ปลดปล่อยกลิ่นอายนิรันดร์แท้จริงของตนออกมา และเมื่อเขาก้าวออกมาได้ถึงก้าวที่7กลิ่นอายนิรันดร์แท้จริงที่เขาปลดปล่อยออกมานั้น ก็พลันสูงขึ้นจนน่ากลัว ซึ่งในเวลานี้เสียงดาบคำรามก็ได้ถูกปลดปล่อยออกมา ก่อนที่จะปรากฏคลื่นดาบ19เล่ม ที่ล้อมรอบร่างกายของอีกฝ่ายอยู่ ซึ่งคลื่นดาบแต่ละเล่มนั้น ก็ทรงพลังเป็นอย่างมากราวกับว่ามันสามารถตัดได้ทุกสรรพสิ่ง ซึ่งเห็นได้ชัดว่าซึ่งมันมีพลังมากกว่าคลื่นดาบของหลี่เพ่งก่อนหน้านี้ซะอีก เมื่อนำมันมาเปรียบเทียบกับผู้บ่มเพาะที่อยู่ในขั้นต้นของเขตแดนนิรันดร์แท้จริงแล้ว พลังของศิษย์พี่เฉินนั้นกลับแข็งแกร่งยิ่งกว่าอีกฝ่าย แม้จะส่งการโจมตีออกไปส่งๆก็ตาม นี่คือความสามารถพิเศษของทักษะดาบประสานของนิกายของพวกเรา และมีเพียงไม่กี่คนภายใต้เขตแดนนิรันดร์ทองคำที่สามารถฝึกฝนมันได้ถึงระดับนี้ และที่ด้านหลังของอีกฝ่าย เหล่ารุ่นเยาว์ทั้งห้าก็ได้แต่มองออกไปด้วยความตกตะลึง และพากันคาดเดาถึงความร้ายกาจของคลื่นดาบทั้ง19เล่มของอีกฝ่าย ซึ่งทันทีหลังจากนั้น รุ่นเยาว์ทั้งห้าก็ได้หันมาออกไปทางหลินเทียน พร้อมกับความรู้สึกประหลาดใจของพวกเขาที่หายไป พร้อมทั้งแสดงท่าทีเย็นชาและเย้ยหยันออกมา และในเวลาเดียวกันนี้คลื่นดาบทั้ง19เล่มที่ปกคลุมรอบกายของอีกฝ่าย ก็ดูแข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก ตายไปซะ เฉินหยินเฮ่อได้หันมองออกไปทางหลินเทียน โดยท่าทางที่ราวกับตนเป็นราชา หันมองลงไปอย่างเบื้องล่าง พร้อมกับกล่าวคำพูดออกมาอย่างเฉยเมย ขณะที่คำพูดของเขากำลังจะจบลงคลื่นดาบทั้ง19เล่มก็ได้ส่งเสียงคำรามออกมา ก่อนที่มันจะพุ่งเข้าใส่หลินเทียนจากรอบทิศทาง ซึ่งคลื่นดาบเหล่านี้ก็รุนแรงเป็นอย่างมาก ไม่ธรรมดาจระเข้เบญจธาตุที่จ้องมองออกไป ก็ได้แต่ขมวดคิ้วเล็กน้อย ซึ่งความสามารถที่อีกฝ่ายแสดงออกมานั้น มันก็ไม่ธรรมดา และด้วยระดับการบ่มเพาะของอีกฝ่ายที่อยู่ขั้นปลายของเขตแดนนิรันดร์แท้จริง ดังนั้นพลังที่เขาแสดงออกมานั้น มันจึงทรงพลังเป็นอย่างมาก แต่ในทางกลับกันท่าทีของหลินเทียนกลับเป็นปกติอย่างมาก ซึ่งเขาได้หันมาออกไปราวกับมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรแม้แต่น้อย และหลังจากนั้นเขาก็ได้เคลื่อนไหวออกไป พร้อมกับตวัดฝ่ามือออกไปอย่างง่ายๆ ขณะที่ถูกปกคลุมด้วยคลื่นสายฟ้าสีเงิน และฝ่ามือที่เขาตบออกไปในตอนนี้ มันได้ประสานกับพลังกาย และเขตวิชาเบญจอัศนีสถานฟ้า เสียงเข้าปะทะอันคมชัดได้ถูกส่งออกมา ก่อนที่คลื่นดาบทั้ง 19 เล่มของอีกฝ่าย จะถูกตบจนแหลกสลาย และยิ่งไปกว่านั้นก็ปรากฏเสียงฟ้าร้องคำราม ปกคลุมรอบร่างกายของเฉินหยินเฮ่อพร้อมกับกระแทกร่างของอีกฝ่าย จนปลิวออกไปหลายสิบฟุต ศิษย์พี่เฉิน นั่นจึงทำให้รุ่นเยาว์อีก5คนที่เหลือ ที่มองว่าหลินเทียนจะต้องถูกจัดการอย่างแน่นอน แต่ในตอนนี้หลังจากที่พวกเขาได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น ก็ทำให้พวกเขาได้แต่ตกตะลึง เพราะแม้แต่อันซีสุยและคนอื่นๆ ก็ยังอดไม่ได้ที่จะแสดงท่าทีตกใจออกมา อันซีสุยได้แต่หันมองออกไปทางหลินเทียน เจ้านี่เพิ่งจะก้าวเข้าสู่เขตแดนนิรันดร์แท้จริงแท้ๆแต่กลับสามารถตบอีกฝ่ายที่เป็นผู้บ่มเพาะที่อยู่ขั้นปลายของเขตแดนนิรันดร์แท้จริงจนปลิวออกไปได้อย่างง่ายดาย มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกนะ หลินเทียนได้กล่าวขึ้น ซึ่งในสถานที่ไกลออกไป เฉินหยินเฮ่อที่ถูกหลินเทียนส่งปลิวออกไป ก็ได้หันมองกลับมาทางเขาด้วยสีหน้าที่ตกตะลึง เพราะในตอนนี้คลื่นดาบที่เขาส่งออกไปนั้นได้ใช้พลังกว่า 90% เพราะหลังจากที่เขาเห็นหลินเทียนทำการสังหารคนอื่นๆก่อนหน้านี้ได้อย่างง่ายดาย จึงทำให้เขาสังเวยพลังของตนออกไปกว่า 90% ซึ่งมันไม่ใช่อะไรที่ผู้ฝึกตนธรรมดาของเขตแดนนิรันดร์แท้จริงจะสามารถรับได้ เพราะอย่างไรก็ตาม สิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือ พลังต่อสู้กว่า 90% ของผู้บ่มเพาะที่อยู่ขั้นปลายของเขตแดนนิรันดร์แท้จริงกลับถูกหลินเทียนจัดการได้อย่างง่ายๆ แถมยังทำให้เขาได้รับบาดเจ็บ จนถูกส่งปลิวออกมาไกล เขาได้หันมองออกไปทางหลินเทียน พร้อมกับความรู้สึกประหลาดใจในแววตา นอกจากนี้สีหน้าเย็นชาและสูงส่งของอีกฝ่าย ยังถูกแทนที่ด้วยความตกใจ ซึ่งนั่นก็ทำให้รุ่นเยาว์ที่เหลือ สามารถมองเห็นท่าทีที่อีกฝ่ายแสดงออกมาได้อย่างชัดเจน นี่เจ้า ก่อนที่เสียงคำรามของคลื่นกระบี่จะดังขึ้นขัดจังหวะของชายคนนี้ หลินเทียนในตอนนี้ได้ยกมือขึ้น และไม่ได้สนใจท่าทีไร้สาระของคนคนนี้แม้แต่น้อย ก่อนที่เขาจะสังเวยเคล็ดวิชากระบี่สุกลสวรรค์ออกมา พร้อมทั้งปรากฏคลื่นกระบี่ขนาดใหญ่ขึ้นที่ด้านหลังของเขา พร้อมกับเจตจำนงแห่งกระบี่อันไร้ที่เปรียบ ก่อนจะพุ่งตรงเข้าใส่เฉินหยินเฮอซึ่งคลื่นกระบี่นี้รวดเร็วเป็นอย่างมาก เพียงชั่วพริบตา มันก็เข้าประชิดร่างของเฉินหยินเฮอแล้ว และด้วยความแข็งแกร่งของคลื่นกระบี่ที่ถูกปลดปล่อยออกมา ก็ถึงขั้นทำให้เฉินหยินเฮอที่อยู่ขั้นปลายของนิรันดร์แท้จริง ต้องตัวสั่นสะท้านอย่างรุนแรง พร้อมกับความหวาดกลัวที่ปรากฏขึ้นในแววตาของเขา ซึ่งการแสดงออกของหลินเทียนก็ยังคงราบเรียบ และไม่ได้แสดงถึงความเมตตาต่ออีกฝ่ายเลยแม้แต่น้อย งั้นข้าขอคืนคำพูดนี้กับเจ้าแล้วกัน ตายไปซะ เขาได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชา ก่อนที่คลื่นกระบี่ของหลินเทียนจะพุ่งออกไปด้วยความเร็วและไร้ปราณี ไม่นะไม่ เสียงกรีดร้องอันน่าสังเวชของอีกฝ่ายได้ถูกส่งออกมาอย่างไม่เต็มใจ ก่อนจะปรากฏหมอกเลือดที่สาดกระจายออกไปทั่วพื้นที่ พร้อมกับกายหยาบและวิญญาณของอีกฝ่ายที่ถูกลบหายไปอย่างสิ้นเชิง ศิษย์พี่เฉิน นะนี่เป็นไปได้ยังไงกัน นี่มันเกิดอะไรขึ้น เหล่าศิษย์นิกายขุมทรัพย์สวรรค์ทั้ง5คนที่เหลือ ซึ่งในตอนนี้แต่ละคนก็อดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัว เพราะว่าศิษย์พี่เฉินของพวกเขาที่อยู่ขั้นปลายของเขตแดนนิรันดร์แท้จริงกลับถูกหลินเทียนสังหารลงได้อย่างง่ายดาย หลินเทียนได้แต่เอียงศีรษะมองออกไปทางทั้ง5คนที่เหลือ ซึ่งเขาก็ได้กวาดตามองออกไปอย่างเรียบง่าย แต่นั่นกลับทำให้ทั้ง5คนที่เหลือได้แต่ตัวสั่นสะท้านอย่างรุนแรง พร้อมกับความหวาดกลัวที่ถูกส่งออกมาจากทางแววตาของพวกเขา พอแม้แต่ขั้นปลายของนิรันดร์แท้จริง อย่างเฉินหยินเฮอก็ยังถูกสังหารได้อย่างง่ายดาย นั่นจึงทำให้ทั้ง5คนที่เหลือรู้ว่า ต่อให้พวกเขารวมพลังกัน ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะสังหารหลินเทียน และสิ่งที่รอพวกเขาอยู่ในตอนนี้ ก็มีแต่ความตายเท่านั้น และหลังจากที่หลินเทียนมองออกไปยัง5คนที่เหลือ ท่าทีของเขาก็ยังคงราบเรียบเป็นอย่างมาก ก่อนจะปรากฏคลื่นกระบี่อันทรงพลัง5เล่ม พุ่งตรงเข้าใส่คนทั้ง5อย่างไม่รอช้า บุ่ม และในตอนนั้นเอง ในทิศทางตะวันออกเฉียงเหนือที่เป็นศูนย์กลางของที่แห่งนี้ ก็ปรากฏพลังงานศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลัง ได้ถูกปลดปล่อยออกมาจากระยะไกล ก่อนจะพุ่งมายังทิศทางนี้อย่างรวดเร็ว คลื่นพลังที่ถูกปลดปล่อยออกมานี้ มันได้ผสานไปด้วยกลิ่นอายนิรันดร์ทองคำอย่างหนาแน่น ซึ่งทำให้หลินเทียนถึงกับตัวสั่นเล็กน้อย ขณะที่เอียงศีรษะมองออกไป ซึ่งในเวลาเดียวกันนี้ ก็ได้ทำให้รุ่นเยาว์ทั้ง5ใช้โอกาสนี้พุ่งทิ้งระยะห่างออกไปไกล ก่อนที่พวกเขาจะหยุดอยู่กับที่ และหันมองออกไปทางคลื่นพลังที่กำลังพุ่งตรงเข้ามายังที่แห่งนี้ ซึ่งในเวลานั้นเองก็ปรากฏร่างของชายชราในชุดสีน้ำตาล ก่อนที่อีกฝ่ายจะหยุดและหันมองออกไป ผู้อาวุโส ซึ่งนั่นก็ทำให้รุ่นเยาว์ทั้ง5คนรู้สึกตื่นเต้นยินดีเป็นอย่างมาก